เมื่อครั้งที่คุณชัชอยู่ในช่วงวัยรุ่น มีวันหนึ่ง คุณชัชเดินผ่านสะพานไม้ เก้าสิบเก้า ได้พบกับเด็กสามคน นอนซมคว่ำหน้าอยู่ จึงได้เรียกขึ้นมาถามว่าเป็นอะไรไปไอ้หนู สามคนพี่น้องหน้าตาอิดโรย และบอกกับคุณชัชว่าพ่อกับแม่ยังไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวกันเลย ในวันนั้น คุณชัชมีเงินติดกระเป๋าอยู่แค่ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ จึงควักให้ไป สิบสี่ บาท เพื่อให้ไปซื้อข้าวสาร ซื้อไข่มาต้ม และทอดกินกัน คุณชัชได้นั่งมองเด็กๆที่กินจนอิ่ม แววตาจากเดิมที่ดูหม่นหมอง กลับเป็นแววตาที่สดใสขึ้น และคุณชัชก็เหลือเงินติดตัวแค่ ห้าสิบ สตางค์ ใช้ขึ้นรถเมล์มาลงตรงหน้าตลาดบางซื่อ ครั้นถึงตัวคุณชัชที่เป็นคนหิวบ้าง ก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวกิน แต่ก็ขอติดเงินไว้ก่อน คุณชัชเข้าใจความรู้สึกของคนที่หิวที่ต้องอดเมื่อไม่ได้กิน คุณชัชมีความเชื่อว่าการได้ทำบุญกับคนจนคนยากนั้น ได้เห็นผลทันตาจากแววตาของเด็กทั้งสามที่ได้เจอนี้จึงรู้สึกอิ่มเอมใจยิ่งกว่าทำบุญอื่นๆ คุณชัชไม่เคยลืมว่าตัวเองก้าวมาจากครอบครัวที่ยากจน มีเงินไปโรงเรียนวันละสองบาท ที่บ้านก็หลังคารั่ว ฝนตกแต่ละครั้งก็ต้องมานั่งรวมกันเป็นกระจุก แต่ถึงอย่างนั้นพ่อกับแม่ก็ไม่เคยเป็นคนจนน้ำใจ ทำให้คุณชัชเดินตามรอยสิ่งที่พ่อกับแม่ทำ ในช่วงที่คุณชัชเรียนก่อสร้าง ก็มีเพื่อนจากต่างจังหวัดมาขอพักอยู่ที่บ้านด้วยถึงสี่คน เป็นเพื่อนทั้งจากภาคกลาง ภาคอีสาน ให้เงินช่วยค่าข้าวเดือนละห้าสิบบาท ทั้งที่ที่บ้านยังยากจนแทบแย่ แต่ก็ช่วยทุกคนจนเรียนจบกันหมด แล้วจึงแยกย้ายได้งานทำกันไป ในช่วงที่ลำบาก พ่อกับแม่ได้มีประสบการณ์เรื่องเงินกู้ และมีคนอื่นมาฝากให้ปล่อยกู้ และต้องกลายเป็นผู้รับเคราะห์ ทำให้ชีวิตย่ำแย่ ด้วยเหตุนี้คุณชัชจึงรังเกียจการให้เงินกู้กินดอกเบี้ย และมีความคิดที่ว่าหากคิดจะช่วยคนทั้งที เราก็ต้องไม่เอาอะไร การที่ได้เห็นความทุกข์ยากมามากมาย การที่เป็นคนจนมีที่ให้ซุกหัวนอน มีข้าวสาร มีไข่ไว้ต้มทอดกิน ก็ทำให้ชีวิตอยู่ได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณชัชแจกข้าวสารให้คนทุกปี เพราะเห็นว่าคนอดอยากนั้นทำให้เป็นทุกข์ขนาดไหน จนมีครั้งหนึ่งคุณชัชได้ไปร่วมงานเฮียหุยอาเซียน ซึ่งแต่ก่อนเป็นศูนย์กลางการค้าอาเซียน อยู่ทางบางกะปิ แถวพระโขนง ได้จัดงานวันเกิดกัน แล้วก็มีขึ้นร้องเพลง เพื่อบริจาคข้าวสารให้คนจน เฮียหุยบริจาคข้าว ห้าสิบ กระสอบ และคนอื่นที่มาร่วมงานก็บริจาคเบิ้ลให้เป็นสองเท่า ส่วนคุณชัชได้ร่วมบริจาคไป สองร้อย กระสอบ เหมือนเป็นการประมูลในปีนั้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คิดเป็นเงินได้ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาท การแจกข้าวสารจึงได้กลายมาเป็นประเพณีที่คุณชัชได้ทำในทุกปีจนถึงทุกวันนี้ รวมแล้วกว่า สี่สิบ ปี จากที่คุณชัชได้ซื้อข้าวสารมาแจกปีละหลายหมื่นถุง จนวันหนึ่ง คุณชัชได้ตัดสินใจทำนาปลูกข้าวเองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อนำมาแจกให้กับทุกคน ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ข้าวที่ได้แจกให้กับทุกคนได้ทานในทุกๆปี ก็เป็นข้าวจากนาของคุณชัชเอง เป็นข้าวพันธุ์ดีที่ใครได้รับแล้วก็ต้องได้อิ่มท้องได้อร่อยได้อิ่มใจไปพร้อมกับผู้ให้คนนี้ ในส่วนของผู้ที่เกิดตกทุกข์ได้ยาก เกิดเคราะห์หามยามร้ายมาพึ่งพิงขอความช่วยเหลือ หากได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นความจริง คุณชัชก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ได้ให้ความช่วยเหลือไปทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเงินค่าเทอมลูกเรียนหนังสือ หรือครอบครัวไม่มีจะกิน อย่างเช่นว่ามีครูคนหนึ่งเคยมานั่งร้องไห้ เป็นหนี้สินเสียดอกเบี้ยจนไม่มีอะไรจะกิน คุณชัชได้สืบดูแล้วว่าเป็นเรื่องจริง ก็ให้เงินช่วยไป คุณชัชมีความคิดว่าการช่วยเหลือคนจนตกยากนั้น ถือเป็นการให้ชีวิตคนที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ เมื่อเรามีก็ต้องให้ ในส่วนของเรื่องการศึกษา คุณชัชเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษามาโดยตลอด โดยเริ่มจากตนเองได้พยายามดิ้นรนศึกษาจนจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อครั้งเรียนหนังสือในช่วงยากจน คุณชัชรู้ดีว่าเงินสำคัญอย่างไร ไปโรงเรียนก็ไปด้วยจิตใจที่ห่อเหี่ยวเศร้าหมอง ทำให้เกิดท้อแท้ คุณชัชจึงเข้าใจดีถึงเด็กที่รักการเรียนการศึกษา แต่ว่าอัตคัดขาดแคลน คุณชัชจึงเป็นผู้หนึ่งที่ออกเงินทุนการศึกษาให้กับเด็กมากมาย ได้มีโอกาสเรียนในทุกระดับตลอดมากว่า สองร้อย ชีวิต คุณชัชได้ส่งเรียนจนจบปริญญา จนสูงสุดที่ปริญญาเอก ทั้งในและต่างประเทศ มากมายหลายชีวิต ได้มีอนาคตที่สดใส มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นหมอ พยาบาล ครู และอีกหลากหลายสาขาอาชีพ จนถึงในปัจจุบันคุณชัชยังคงส่งเรียนอีกหลากหลายคณะ แม้กระทั่งนักเรียนแพทย์ก็มีเช่นกัน คุณชัชมีความคิดว่าการที่คนมีการศึกษานับเป็นพื้นฐานที่ดี จะได้ทันโลก สามารถช่วยเหลือประเทศได้ หรือว่าอย่างน้อยก็มีงานทำช่วยกันสร้างประเทศเป็นลูกโซ่กันไป การให้ทุนการศึกษาเป็นการช่วยเหลือสังคมและประเทศไปในตัว ไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะของคนใดคนหนึ่ง การที่คุณชัชให้ทุนการศึกษาไปไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงขอว่าต้องทดแทนประเทศ ไม่มีข้อผูกพันใดกับคุณชัช ถึงจะส่งเรียนจนจบก็จริง แต่ทุกคนก็ต้องรับใช้ประเทศนี้ จนวันหนึ่งจึงได้จัดตั้งมูลนิธิเตาปูนขึ้น เพื่อเป็นช่องทางในการให้ทุนการศึกษาต่อไป
ไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่ ในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี้ คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย
ฟังแล้วน้ำตาจะไหล